เดี๋ยวมาใหม่นะฮะ อันนี้เป็นอโกนิมานะครับ เป็นเกล็ดมังกรนะ ยาวแล้วหัวคว่ำนะ ตอนแรกมันตั้งนั่นแหละ แต่มันลงดินไง พอใส่กระถางมันก็หัวคว่ำเดี๋ยว เอาไว้สักพักหนึ่งค่อยตัดแต่งกิ่งใหม่นะ ตัดแต่งต้นใหม่นะ โผล่มา2ต้นนะอโกนิมาเกล็ดมังกรนะครับ เหมือนกันนะ แต่นี้ไม่มีเป็นใบเขียวธรรมดานะ อันนี้ก่อนมีอยู่นานแล้วนะ อันนี้เพิ่งมานะครับ มาใหม่อีกหนึ่งต้นนะ เป็นบอนยักษ์ไซส์มินินะ ไปขุดมานะ <laughs> ไปขุดมาแล้วก็มาลงกระถางนะครับ ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหน ปลูกลงกระถางเลยแล้วกันนะ สดๆเลยอะ ขุดมาจากดินแล้วก็ใส่กระถางเลยนะ นี่นะ ก็อันนี้มีใบใหม่ผุดขึ้นมา ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆสักครึ่งปี1ปี ต้นน่าจะใหญ่กว่านี้นะ และใบน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ บอนกระดาษยักษ์ นี่ก็มาใหม่เป็นบอนกระดาษยักษ์เหมือนกันนะ แต่ต้นใหญ่กว่า ค่อนข้าง คูณ2แล้วใบใหญ่มากนะ นี่ครับใบใหญ่มาก แล้วก็มีใบใหม่แทงขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นแผลด้วยนะ <laughs> เป็นแผลจากการเคลื่อนย้ายนะ เอาหอยออกไปก่อน เอาหอยออกไปก่อน นี่ก็ ตัดใบเก่าทิ้งนะ จริงๆ อันนี้มีใบหมดเลยนะครับ ทั้ง1 2 3 4นะฮะ มีใบหมดเลยนะ แต่ตัดทิ้งเพื่อ ที่จะให้มัน เร่งออกใบใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะไม่งั้นมันจะอั้นนะ ใบเก่าอยู่แล้วใบใหม่ออกยากอะไรประมาณนี้นะครับ บอนกระดาษยักษ์นะฮะ ต้นใหม่นะครับ